ปกเป็นหลักอ่ะวันนี้ก็น่าจะยึดปกเป็นหลัก
ครับ
ก็ดูรูปเรามองไปดูว่ารูป อะไรมันเด่น ภูเขาก็เด่นนะเกาะกลางน้ำก็เด่นก็
อืม เกาะ
ต้นอาจจะเดาว่าเด่นเก้าก็ได้
ครับ
เรือนี่ก็เด่น
อืม
น้ำก็เป็นตัวรองหรือเปล่าแบบนี้น้ำคือเลขเจ็ดเรือสองลำก็เด่นอยู่แล้ว
ครับ
ต้นมีโอกาสเป็นเลขเบิ้ลนะ ถ้าเดาตามรูปแล้วโอกาสที่จะเป็นเลขเบิ้ลล่างมีโอกาสสูง
เบิ้ลมีโอกาสมาอีกงวดที่แล้วก็เบิ้ล
ก็อาจจะเป็น
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
สวัสดีครับขอนำท่านสู่ช่องร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคมานี่มาที่ปั๊มปตท.ลันตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ เพื่อสิมานำตัวเลขจากลุงป๋องแปลปกแม่นๆนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดประจำวันที่1 มีนาคม 2568 หากท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว FC เข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำงานต่อไป เมื่อมาถึงแล้วก็ไปพบกับลุงป๋องแปลปกแม่นๆเข้าทุกงวดได้เลยครับ สวัสดีครับลุงป๋อง
ได้
ก็มาตามแปลปกจากลุงป๋องเนาะแปลปกแม่นๆเป็นไงงวดที่ผ่านมาลุง
แต่แล้วก็ เราพลาดอยู่
ครับ
มันไม่ถูกเนาะแต่ว่าก็ถูกว่าศูนย์มาล่างตัวนึง
ครับ
มาล่างนึงแต่ประมาณนั้น ถูกแค่ศูนย์ตัวเดียวว่างั้นเถอะ
ครับ
แต่ปกเขาก็ให้ถูกนะแต่ว่าผมมองไม่ชัดเท่าไหร่ มองไม่ชัดตรงไหนตีกองแต่ไม่เป็นไร ก็บางครั้งคนแก่แล้วเนาะ
ครับมันก็หลุดบ้างอะเนาะถ้า เข้าทุกงวดแล้วจะทำยังไงเนาะ
วันนี้ เป็นเขาตะปู
ครับ
จังหวัดพังงาเนาะ
ครับ
ก็จะมีเกาะ เขาเรียกว่าเกาะเขาพิงกันหรือเปล่าอะไรนี่แหละ นะครับก็จะมีเรืออยู่สองลำ เป็นโพกผ้าสีด้วย ก็เลยเอาวางมันเป็นอะไรแล้วก็แปล ไปตามรูปนั่นแหละ พอเสร็จแล้วเราก็แปลบิดอยู่ตัวนึง ผมไม่พูดละมันออกไปแล้ว วันนี้ก็แปลตามตรงเลยไม่เปลี่ยนเลย
ครับ
รูปมายังไงเราก็แปลอย่างนั้น แล้วก็ อยู่ประมาณนี้แหละครับเบื้องต้นครับ เรือผมจะตีเป็นห้า
ครับเรือตีเป็นห้า
เรือให้ดูรูปก่อนนะ
ครับดูรูปในปกของเรานะครับ เห็นไหมเนาะ
รูปในปก
รูปในปก มีเกาะ มีเรือ
มีเรือสองลำ
ครับ
มีน้ำทะเลมีท้องฟ้า
ครับ
นะครับ มีเกาะมีอยู่3เกาะ
มีเกาะสามเกาะ
แต่ว่าเรือ2ลำ
แล้วก็เรือสองลำ
แต่จะผูกผ้า เจ็ดสีนี่ไว้ที่หัวเรือ
ครับ
ก็เลยเราดูไปตามนี้เนาะ
ครับดูไปตามนี้และแปลตามนี้นะลุง
ทีนี้เราก็มาแปลแล้วแบบนี้
อืม
แปลแล้วก็แปลเกาะก็น้ำเกาะก็9อยู่แล้ว แล้วก็เป็นเกาะเป็นภูเขาด้วย มัน9ซ้อน9อ่ะ น่าจะเป็น9อ่ะ เกาะคือ9 ภูเขาก็คือ9เขาก็จะ
ครับ
นี้ เกาะนี่ก็จะมีต้นไม้ปกคลุม ต้นไม้ผมจะตีเป็นเลข8
อืม
ต้นไม้ตีเป็นเลข8เรือนี่ตีเป็นเลข5เรือ2ลำคือ2น้ำปกติเราตีตามน้ำก็เลข1ทีนี้ บางทีมันก็ออกเป็นเลข7น้ำ1กับ7ตัวเดียวกัน
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะ
แล้วทางใต้เขาจะแปลน้ำเป็น พอดีงวดนี้ไปทางใต้น่าจะออกเป็น7มากกว่านะ
อ่า
7อาจจะดื้อมาอีกงวดหนึ่งถ้าไม่มาก็เป็น1กลับกันอยู่ประมาณนี้ผมก็แปลแล้วล่ะเนาะ
ครับ
ให้ดูละ ให้ดูเนาะ
อ่า
งวดวันที่1เดือน3ปี68เนาะ
ครับ
เรือ2ลำ นะครับเรือ2ลำแล้วก็ เกาะคือ9
อืม
8คือต้นไม้ที่อยู่บนเกาะ คู่กันอยู่ นี่เรือก็5แต่เกาะมี3เกาะ น้ำเป็นเลข1หรือเลข7ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับ ครับ
ก็นี่แหละที่แปลมาแล้วก็อยู่ประมาณนี้ตาม
แปลในปกแปลตามรูปนี่เนาะลุงเนาะ
แปลตามรูปเลยอยู่ประมาณนี้
อืม เพราะว่างวดนี้มันเป็นสัญจรพังงาใช่ไหมลุง
เกาะ ใช่สัญจร
อืม
สัญจรไม่จรก็ไม่เกี่ยวเพราะหวยออกเหมือนเดิม
ครับ
สำคัญคือหวยมันออก
ครับ
มันก็หมุน มันก็9ก็คือเกาะ
ครับ
2คือเรือ2ลำ3คือเกาะสามัญ
ครับ
5นี่มาจากคำว่าเรือ เรือก็ได้หรือท้องฟ้ามันจะเป็นเลข5
อืม
8มาจากต้นไม้ก็มีแปลมาแล้ว
ครับ
ต้นผมจะเขียนให้เรือ2ลำก็น่าจะเป็น55ก็ได้25ก็ได้
ครับ
แล้วให้ประมาณนี้
เอาสองเป็น center ไว้เนาะงวดนี้เนาะ
แต่ 2เป็น center วันนี้
เป็นตัวกลาง
แต่ก็5นี่ก็มีโอกาสมาเพราะ1มันมีโอกาสเคลื่อนขึ้นบนเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าเรือก็เป็นเลข5อยู่แล้วเรือ2ลำอาจจะเพราะเลข4ผมเนี่ยแปลยากๆอยู่เลยผ้ามันม้วนไว้ตามหลักผ้าเป็นเลข4ผ้าเป็นผืนเป็น4แต่ว่ามองไม่ชัดก็เลยเอา ตามเกาะสามัญ เรือ2 นะครับเรือ5เรือ2ลำ เรือเป็น5เกาะ3น้ำ1น้ำ7เกาะ9ภูเขา9 8คือต้นไม้ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ที่ลุงแปลเนาะแล้ว35กับ25ข้างบนนะลุง
อันนี้คือเลขที่ชอบ
เลขที่ชอบคือ35
25ก็คือเรือ2ลำนี่แหละ
ครับ
ถ้าเรือไม่มากก็อาจจะไปคู่กับเกาะ3เกาะ
ครับ
เท่ากับเป็น35ก็ได้25ก็ได้อยู่ประมาณนี้
อืม
แต่ว่า
เลยลุงจับให้
ผมจะจับ
ตามที่ลุงชอบ
ชอบอยู่ประมาณนี้เบื้องต้น
ชอบประมาณนี้ตั้งต้น
ก็อยู่ประมาณนี้แหละ
เลยมาจับคู่ให้
จับคู่ให้แล้วก็ลองถ้าใครไม่ชอบก็จับง่ายๆ
เอา 2เป็นตัวอันนี้เนาะ
2 2 7 2 3 2 5 2 9 2 8 2 1ก็ได้แล้วแต่
ครับ แต่
ก็เอาตามรูป
เอาตามรูปที่
ตามหลักที่เราจับคือ center เป็นหลัก
ครับ
ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณนี้
อยู่ประมาณนี้นะงวดนี้ลุงมีฝันมีอะไรไหม
ยังฝันจำไม่ได้
ฝันจำไม่ได้
ฝัน อะไรรู้จำไม่ได้ก็เลยไม่อยากพูด
อืม
ถ้าจำได้ก็ใช่ละ ถ้าไม่ฝันเลยก็ดีนะ ใจเราจะได้ไม่ค่อยเป๋เท่าไหร่ ถ้าฝันแล้วมันยาก
ใจเราจะ มันจะยาก
ถ้าฝันแม่นก็จบไปถ้าไม่ฝันจับชายแล้วไม่แปลยากก็เดายากเหมือนกัน
ครับ
คือเราคำนวณอย่างเดียวล้วนๆน่าจะวันนี้น่าจะ ถ้าไม่ฝันก็ถือว่าเป็นคำนวณอย่างเดียวคือล้วนๆเลย
เป็นคำนวณเป็นแปรปกอย่างเดียวล้วนๆ
แปลปกอย่างเดียวเลยวันนี้ถ้าไม่ฝันคือ เราไม่ยึดตัวนั้นเราจะยึดบันไดกับ แปรปก
ครับ
ยึดปกเป็นหลักอ่ะวันนี้ก็น่าจะยึดปกเป็นหลัก
ครับ
ก็ดูรูปเรามองไปดูว่ารูป อะไรมันเด่น ภูเขาก็เด่นนะเกาะกลางน้ำก็เด่นก็
อืม ก็
ต้นอาจจะเดาว่าเด่น9ก็ได้
ครับ
เรือนี่ก็เด่น
อืม
น้ำก็เป็นตัวรองหรือเปล่าแบบนี้น้ำคือเลข7เรือสองลำก็เด่นอยู่แล้ว
ครับ
ต้นมีโอกาสเป็นเลขเบิ้ลนะ ถ้าเดาตามรูปมาโอกาสที่จะเป็นเลขเบิ้ลล่างมีโอกาสสูง
เบิ้ลมีโอกาสมาอีกงวดที่แล้วก็เบิ้ล
ก็อาจจะเป็น 55ก็ได้งวดนี้
ครับ
เบื้องต้น55ถ้าจะมาเอากับผ้าก็น่าจะเป็น44นะครับผ้า44ก็2 55 44ก็น่าจะ2ตัวนี้ตัวหลัก
ก็อย่าลืมเลขเบิ้ลไว้เนาะที่ลุงว่าเนาะ55กับ 44เนาะ
พอรูป เขาอยู่ข้างล่าง
ครับ
อาจจะพลิกกลับกันนะอาจจะเป็นเรามองว่าเป็นล่างกลับขึ้นเป็นบน หรือบนเป็นล่างไม่รู้แต่ว่าตามหลัก ถ้าดู เกาะอันนี้เขาจะอยู่สูงหน่อย
ครับ
อยู่สูงแต่ว่าเรือก็จะอยู่ต่ำ
ครับ
เรือถ้าเป็นเลขล่างก็น่าจะเป็นเบิ้ลน่ะ
อืม
น่าคิดเบิ้ล
ก็มีโอกาสมาอีกเนาะแต่เรากันไว้เลยเนาะ
นี่ เพราะว่าหนึ่งเรามองดูแล้วก็ ก็มาเบิ้ลสองงวดบนปั๊บ
อืม
ตามประวัติเขาก็มีโอกาสที่จะดึงห้างวดเบิ้ล
ครับ
แต่งวดนี้อาจจะดึงลงล่าง
ครับ
ถ้าดึงลงล่างตัวเป้าเบื้องต้นเราอาจจะเป็น55
ครับ
กับ44
ครับ
พอดูตามรูปแล้วก็จะมีเรือสองลำเบื้องต้น55ถ้าผ้าเราไปยึดผ้าเป็นเกณฑ์ ถ้าไปออกผ้าเจ็ดสีอ่ะ อาจจะออก ผ้ามันจะเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วไปพันน่ะ น่าจะเป็น44กับ55เบื้องต้นนะ
ครับ
ครับแต่นี่แหละเบื้องต้นคืออยู่ประมาณนี้แหละข้อมูล
ครับ ที่ลุงแปลปกมาได้นี่เนาะ
อยู่ประมาณนี้ล่ะ
ก็ให้ FC นำไป พิจารณาดู จับคู่ที่สองเป็นเซนเตอร์เนาะ
ถ้าสองเมเตอร์ ถ้าภูเขาก็ออกเป็นเลข9
ครับ
อาจจะเป็นเก้าอะไรก็ว่าไป
ครับ
เป็นตัวร่วมก็ได้ นะครับอยู่ประมาณแบบนี้
ครับครับขอบคุณลุงป๋องเนาะที่มาให้เลขแปลปกกับ
จ้าจ้า
ร้อยทรัพย์นำโชคเนาะ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ